เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ยังจำวันที่เราพบกันได้ไหม วันที่ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาให้ดีต่อไป กว่า 50 ปีโตโยต้าเชียงใหม่ เราดีใจที่ได้ดูแลคุณคนพิเศษในทุกเส้นทาง สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ต้อนรับปีใหม่เดินทางปลอดภัย ให้โตโยต้าเชียงใหม่ดูแลคุณในทุกการเดินทางนะครับ
โตโยต้าเชียงใหม่ สำนักงานใหญ่มหิดลติดกับนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สัมปะตอง ลำพูน ฝาง และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
Major Cineplex กับ The New Normal of Entertainment Lifestyle สะอาดมั่นใจ ชมภาพยนตร์ปลอดภัย ด้วยมาตรการ Extra Screening จุดคัดกรองก่อนเข้าโรงภาพยนตร์ Safety Tracking ติดตามให้คุณได้มั่นใจ Cleanliness ทำความสะอาดทุกจุดบริการ และ Touchless Experience ลดการสัมผัสด้วยการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยระบบ QR Code Major We Care เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมการกลับมาของคุณลูกค้า เพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
สเตียรอยสเตียรอยสเตียรอยมาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยพ่อง มันเป็นสารต้องห้ามนะพี่น้องกินเข้าไปนักๆต้องเกิดโรคเกิดภัยสเตียรอยมันอยู่ในยาที่เฮาซื้อมาโดยบ่ปรึกษาหมอ เปิ้นโฆษณาว่าดีนักหนาปวดแข้งปวดขานั้นหายแน่นอนสเตียรอยจะเข้าไปกัดกร่อน ทั้งกระดูกทั้งร่างกายเหนื่อยอ่อนกระเพาะทะลุอาจถึงต้องกับตายเลยนะ ยาชุดที่เปิ้นว่าดีอันนั้นก็มีสารสเตียรอยด์กินเข้าไปอาจจะติดยาถ้าบ่ได้กินยาอ่อนล้าแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฟังตางนี้ก่อน ถ้าเจ็บถ้าป่วยไปหาหมอก่อนจะปลอดภัยแน่นอนสุขกายสุขใจ สเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตรายสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตราย
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้และรายงานตัวแล้วสำหรับวันนี้วันการเจ้าวันที่9เดือนมีนาคมพ.ศ. 2564เจ้า 7:00 นก็วันจันทร์ถึงศุกร์รายการข่าววันเสาร์วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้กับรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กนะเจ้าและจะมีการไลฟ์ในวันจันทร์และก็วันการจะเอียขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณที่ตักเอิ้นกันเข้ามาขอบคุณที่ส่งสติกเกอร์นะเจ้าวันนี้ต้องมาพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันนะเจ้าพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำปางนอกเหนือจากนี้แล้วยังมาพร้อมกันกับแหล่งข่าวเจ้าขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาเว็บไซต์เชียงใหม่นิวส์ออนไลน์เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์เว็บไซต์สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ปอไปถึงข่าวสารบริการที่ส่งมาจากผู้อำนวยการสถานีทุกท่านกันตัวนะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยเนอะและแน่นอนเจ้าพร้อมกันกับโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณและโรงหนังเมเจอร์ซิตี้เพล็กซ์เจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในการสนับสนุนช่วงเวลาสุดพิเศษยามเช้านี้เลยเนอะเจ้าเอาละแน่นอนหลากหลายข่าวสารท่ากอยกันอยู่แล้วเรียบร้อยขอบคุณนะเจ้าไอเจษดาตะเอิ้นกันมายามเจ้ายามงายขอบคุณพี่เช่าเอื้องนะเจ้าแล้วก็ขอบคุณคุณอมรกันตัวเนาะแล้วก็พอไปถึงผู้ที่กำลังแมปซองพอการไลฟ์แต่ว่ายังไม่ได้ตักเอิ้นมาส่งสติกเกอร์สักเล็กสักน้อยกันแล้วกันนะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยเนอะส่วนห้องข่าวชมรมวันนี้นะเจ้ามีข่าวสารบริการแจ้งเอิ้นกันมาสนั่นปันปื้นกันเลยเจ้ามาตั้งเก้ากันที่การเช็คสัญญาณผ่านวิทยุคนฮักดินเจ้า 89.25 ขอบคุณเจ้า 89.0 ได้หลวงเจียงดาวว่าสวัสดีวันการวันนี้หนาวเย็นฝากข่าวแหมน้อยเนอนะเจ้าได้เลยเจ้าในช่วงของข่าวสารบริการจุงเอิญเฮอแล้วก็ 94.75 นักบุญขุนเขาฮอดนะเจ้าตีมาตึงชมพอการไลฟ์แล้วก็ร่วมลิงก์สัญญาณตักเอิญกันมาในโปรแกรมแชทไลน์กันตัวพอไปถึงนะเจ้าหลากหลายสถานีที่ร่วมลิงก์แต่ว่ายังไม่ได้เอิญกันมายังก็ตึงหักกันอยู่นะเจ้าเนาะป่ะ สภาพอากาศเป็นอย่างไร <laughs> แม่บอกว่าโอ้เปิ้นปอฮ้อนกันละอีแม่ยังบ่ฮ้อนกำเตือน <laughs> เมื่อเช้านี้ป้านักแกเหมือนกันนะเจ้าคุณผู้ฟัง10ปลายองศาน้อยๆแต่อันนะเนาะเอาละข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งว่ายังคงมีอากาศฮ้อนมีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวีเมื่อวันนะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 13 ถึง 24 องศาเซลเซียสเจ้าเฉลี่ยสูงสุด 33 ถึง 38 องศาลมตะวันตกความไวลม 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าความไวลมน้อยเดียวคุณผู้ฟังแบบเบาวิเบาวินไปตังใดเนาะส่วน7วันไปหน้ายังคงมีอากาศฮ้อนจัด มีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวันเริ่มจะมีกำใหม่เข้ามาแล้วนะเจ้าแล้วก็แน่นอนเฉพาะวันนี้เจ้าวันที่9ฝนฟ้าคะนอง 5% ถึง 45% ของพื้นที่นะเจ้าอ๋ออันนี้7วันที่ผ่านมาหายใจโล่งโซนึกว่าวันนี้ฝนจะตก <laughs> ฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ตะอานะเจ้าแล้วก็มีลมแห้งเป็นซัมตี้ส่วนมากจะเป็นตังตอนล่างของภาคให้เป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดนะเจ้า 14 ถึง 24 องศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 34 ถึง 40 องศาลมตะวันตกความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาหนักๆเลยนะเจ้าส่วนในช่วงนี้ว่ากันตีเรื่องราวของหมอกควันต่างๆก็มากันแบบนักหนาป่าป้านก็เลยป้อเมืองเจียงใหม่นะเจ้าก็รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับจุดความฮ้อนในพื้นที่ว่ามีนักขนาดเลยเจ้าผนวกกันกับพื้นที่แวดนะเจ้าก็มีฮ้อนตัวบ่เจ้าก็ว่าบ้านเฮาที่ฮ้อนแหมลายดอยนึงของเฮาประเทศเปิ้นบ้านเปิ้นก็จัดหนักเหมือนเฮาเนี่ยเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็ลมปัดเข้าเมืองบอกว่าจะตั้งใดก็จ้างเอามาเปาะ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 เอามากองออกยอกอยู่แน่เจ้าแล้วมาไปทางใดละนี่เนาะเพราะฉะนั้นค่าอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยพุ่งขึ้นแบบติดอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วตอนนี้ก็เลยสั่งระดมกำลังนะเจ้าดับไฟในพื้นที่ให้ได้ก่อนพร้อมกับให้ท้องถิ่นช่วยเหลือกลุ่มเสี่ยงกันแล้วเรียบร้อยเจ้าซึ่งเมื่อตะวันวานนี้ที่ศูนย์บัญชาการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและก็ฝุ่นละอองขนาดน้อยหรือ PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้านายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์พร้อมกันกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนาะเปิ้นก็มีการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะเจ้ากันกับ ในอำเภอตึง25อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการปฏิบัติงานและก็พื้นที่รายงานการกวดสอบนะเจ้าจุดความฮ้อนในพื้นที่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ปาตึงหมด135จุดนะเจ้าตะวันนี้เนาะเสร็จสิ้นการประชุมนะเจ้าทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการและก็ข้อสั่งการในช่วงของสภาพอากาศที่วิกฤตจะอี้และก็จะต้องเร่งจัดการกันกับจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หมายความว่าจุดความฮ้อนเกิดขึ้นหนักเกินเจ้าคุณผู้ฟังขณะเดียวกันก็มีอิทธิพลแวดตะลุ่มตึงภาคตะวันตกภาคตะวันออกปรากฏว่ามีลมปัดเข้าสู่เชียงใหม่นะเจ้ากุกุ้มเหี่ยคุณผู้ฟังเจ้ามา อันม้วนตลบตีลังกาอยู่ในหัวในเวียงในเนื่องมันบ่ไปตั้งใดเจ้าแล้วก็แน่นอนการระบายอากาศที่ค่อนข้างมีน้อยนะเจ้าเนี่ยขนาดลมอ่ะ10 ถึง 15คุณผู้ฟังเจ้าคือแฮงลมก็อ่อนนะแกเนาะเพราะฉะนั้นการสะสมของฝุ่นควันก็เลยขึ้นลงในแนวดิ่งมันก็ขึ้นกับลงอ่ะมันบ่ไปซ้ายมันบ่ไปขวาแล้วเจ้าก็เลยเกิดเหตุว่านะเจ้าควันกุควันกุ้มกันของแต้เลยเนอะอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพตอนนี้ก็มีการระดมกำลังนะเจ้าเข้าพื้นที่ทำการควบคุมเพื่อจัดการกันกับต้นต่อของฝุ่นควันดังกล่าวนอกจากนี้ก็ยังได้มีการประสานของกองทัพภาคที่3ฮือนะเจ้าดำเนินการกับพื้นที่ตามใกล้ตามหิมในลักษณะเดียวกันส่วนหมู่เฮาเขานะเจ้าขอฮือใจหน้ากาก N95 กรณีที่คุณผู้ฟังจะต้องออกไปเยียเวียกเยียการตั้งนอกตั้งป้างเนาะแล้วก็ผู้ที่มีความจำเป็นอย่างใดเหียก็ต้องออกไปเยียการตั้งนอกหน้ากากอนามัยมีส่วนสำคัญนะเจ้าก็ใจแหมนึ่งรูปแบบกันแล้วกันเนาะบ่ให้ลมมันผิวเข้าปังข้างเนี่ยเจ้าห้องแก้มนี่บ่ดีให้เข้าเลยนะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ่ไหวเหลือแหงแล้วบ่เข้าไปยังพื้นที่ safety zone นะเจ้าในการที่จะไปเอาออกซิเจนในห้อง safety zone ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศแล้วก็อะไรอย่างต่างๆนะเจ้าแล้วก็ ส่วนของตังนอกเปิ้นก็จะมีการพ่นนะเจ้าไอน้ำเพื่อลดปัญหาฝุ่นควันให้เบาบางลงไปเนาะอันนี้ก็เต็มตี้กันเจ้าต่างคนต่างเต็มตี้เพราะฉะนั้นหมู่เฮาเขาป้องกันตัวเก่ากันนักๆเลยเนอะเจ้าส่วนนอกเหนือจากนี้แล้วหน่วยดับเพลิงในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งเจ้าเปิ้นบอกว่าโอ้ยอิดขนาดเตอะคอเตอะ หยุดยั้งการเผาดีกว่าบ่เจ้าคุณผู้ฟังเมื่อตอนประมาณบ่าย 3 เกิงตะวันนี้ตั้งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้ป่านะเจ้าบริเวณซอยปั้งข้างโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งเจ้าเขตแม่แม่กันกับชุมชนบ้านห้วยการหมู่ที่1ตำบลบ้านโฮ่งเปิ้นก็เอารถน้ำกันเข้าไปดับคุณผู้ฟังพอไปถึงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆออกดับไฟป่าซึ่งมันกินพื้นที่บริเวณกว้างนะเจ้าก็ตุกยากลำบากเนาะมันทั้งไหม้ทั้งฮ้อนเจ้าคุณผู้ฟังลมตัวไปเอาใจเวลาเกือบๆ20 นาทีถึงจะสามารถควบคุมเอาไว้ได้เจ้าแล้วก็ตอนแหมบัดเต้าใดห่างไปกันแหมบักกี่นาทีหลังโกดังเก็บพืชผลทางการเกษตรก็เอาแหมละคุณผู้ฟังเจ้าอยู่แวดแวดเดียวกัน บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการเอาละเอารถน้ำออกไปก็หาอันเข้ามาบริตาเต้าใดเนี่ยเจ้าคุณผู้ฟังก็ต้องเหาะออกไปแหมแล้วเอ้นะปะโทแม่เป็นเจ้าเปิ้นก็เลยบอกว่าอิดเนอร์ในแต่ละวันสำหรับหน่วยเสือไฟที่จะ เข้าไปดับไฟป่าเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าถ้าเป็นไปได้ก็บดีจิบดีจูดไฟเนอร์บ่อันก็จะเกิดเหตุกันเจ้าคุณผู้ฟังเหมือนกับผู้ช่วยป้อหลวงบ้านท่านนี้จิตอาสาเจ้าประสบอุบัติเหตุพลัดเลิศตกห้องคุณผู้ฟังได้รับบาดเจ็บขณะเข้าดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่วางอ้อย บ่าย 3เจ้าเกิดอุบัติเหตุกันกับผู้ช่วยผู้หลวงบ้านเปิ้นเป็นจิตอาสาเจ้าคุณผู้ฟังเข้าไปช่วยดับไฟป่าที่ลุกไหม้บริเวณตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ทีนี้จากการตรวจสอบก็ปะว่าผู้ประสบเหตุนะเจ้าคือผู้ช่วยผู้หลวงบ้านหมู่ที่15ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ประสบอุบัติเหตุขณะที่เข้าไปช่วยดับไฟที่กำลังไหม้ในพื้นที่ป่าของหมู่บ้านเจ้าก็ถูกนำตัวส่งโรงยากันอย่างเร่งด่วนกันแล้วเรียบร้อยและก็ส่งต่อที่นครพิงค์แหมยกแหมรอบหนึ่งนะเจ้าเพราะว่าเวลาไฟไหม้กันเตื้อหนึ่งบ่ได้แบบพื้นที่ <laughs> เปิ้นว่าอย่างจะ เรียบๆเนาะคุณผู้ฟังมีถนนเข้าไปงามเหมาะแล้วก็ไม่บาดใจเจ้ามันเป็นห้วยเป็นดอยทางลิงทางจิ้งตรงนั้นเลยกล้าเฉพาะเตียวเข้าไปนี่ก็ตุกยากลำบากละนะเจ้าและอยากจะเข้าไปกันกับไฟไหม้กันแหมเพราะฉะนั้นก็หลายทะเลินก็ หายใจโล่งโซกันน้อยเปิ้นบ่ได้เป็นอะหยังนักเนาะคุณผู้ฟัง ต่อเนื่องกันมาที่ยังคงอยู่ในพื้นที่แม่วางเจ้าแต่วันนี้นำเสนอว่ามีเหตุนะเจ้าวัยรุ่นตีกันเนาะอันนี้พดจดกันแหมละอันนี้เป็น10เจ้าคุณผู้ฟังยอกละกุยกันหน้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันท้องที่แม่วางทางด้านผู้กำกับของสภ.แม่วางบ่นิ่งนอนใจเจ้าสั่งการให้เจ้าหน้าที่คุมเข้มวันเกรงว่าจะเสียชื่อเสียงของการท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้นะเจ้าไปล่องแพมกม่วนฮ้อนๆจะอีไปหา น้ำที่เป็นธรรมชาติก็จะได้เย็นแต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะเจ้าเข้าไป ก่อเหตุดังกล่าวเนาะเพราะฉะนั้นไผก็บ่อยากจะให้เข้าไปแล้วก็มีเหตุการณ์นะเจ้าวัยรุ่นเป็น10เลย ยกหมู่ยอกละกุยกันสนั่นปันปืนเจ้าและก็มีพลเมืองดีบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ประมาณสัก10วินาทีนะเจ้าขณะที่กลุ่มวันนี้กำลังปุ๊บยอกละกุยกันตุบตับตุบตับตุบตับเนาะแล้วก็คลิปก็มีการเผยแพร่คลิปถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ได้แล้วเจ้าบ่เดี๋ยวโอ้มันไปพอคุยบ่พ่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าแชร์กันนี่นะ เกิ้งบ่ตันแต่เจ้าคุณผู้ฟังเปิ้นบอกว่าห้ามไฟบ่ฮื้อมีควันนี่บ่ได้เนาะเฮาจะตืดควันก็บ่ได้เนาะแต่ว่าที่ไวกว่าควันที่จะไปนั่นก็คือนี่เราจะการแชร์คลิปต่างๆนี่ละไวว่องกันแต่ว่าอ้าวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็มีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการจัดการกันไปแล้วเรียบร้อยตัวเจ้า เนาะนักหนาปาป้านกันแต่ 7:44 น.เจ้า ก่อนที่จะไปยังอื่นๆจ้ะเรื่องราวของ ความเหม็นเนาะคุณผู้ฟังก็บ่ฮู้จะยี่อย่างใดกันดี มันเหมือนมันติดอยู่ที่หูดังเนี่ย มีเมื่อคืนเจ้าก็ว่าแม่เฮาปิดหน้าต่างแล้วยังเฮาก็ปิดหมดแล้วนะไอ้น้องแต่ปิดหมดก็เหมือนสีจะหายใจบ่ออกคำละเปิดไว้สักบานนึงเนาะเวลา มี เปื้อนบ้านนะเจ้าเปิ้นเผากะอย่างกาแล้วแบบจุ้งเป็นคนขี้เหม็นเจ้าคุณผู้ฟังถ้าเหม็นแล้วมันขึ้นงีบ หาวงอนหักลดลดลดตรงนี้บ่ได้เลยเจ้าทีนี้ก็เข้าใจในเรื่องราวของความเหม็นดังกล่าวอันนี้ก็เลยก่อม็อบกันเลยคุณผู้ฟังเจ้ามาเปาะมาหอมกันว่า คนในม็อบก็คือประสบเหตุเหมือนกันนั่นก็คือเหม็นนะเจ้าเปิ้นก็เลย จี้ฟาร์มหมูจื้อดังแก้ปัญหา สิ่งปฏิกูลของหมูหรือขี้หมูเนี่ยละเจ้าโอ้เจ้าบ้านหลายร้อยหลังคาเฮือนเจ้าช่วงบ่ายตะวันวานี้มีการรายงานข่าวว่าบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีตัวแทนเจ้าบ้านกว่า30คนจากหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ป้ายขนป้ายเจ้าคุณผู้ฟังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขปัญหาฟาร์มหมูให้กำเตอะนะเจ้า อยู่บริเวณหมู่บ้านเมืองพาตำบลริมเหนือคือขี้มันออกมาอ่อยๆเจ้าคุณผู้ฟังแล้วมันก็เมินเซินวันค่ำคืนหุ่งคนที่อยู่แวดตะลุ่มบ่ได้ละเจ้าเปิ้นก็เลยบอกว่า เข้าไปกวดเช็คกวดสอบข้อมูลฟาร์มที่นี่นะเจ้าเปิดกิจการมาหลายสิบปีแล้วก็มีหมูนักขึ้นเต้าๆกู้วันกู้วันเนาะแล้วก็ที่ผ่านมานะเจ้ามันก็ส่งกลิ่นเพราะว่าขี้หมูส่งผลกระทบต่อเจ้าบ้านต่ำใกล้ต่ำหิมแล้วกว่าเป็นปันครัวเฮือนตอนนี้เปิ้นก็เลยบอกว่าเนี่ยใดกันดีนะมันบ่ได้แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแมลงจนถึงค่ำมืดดึกดื่นจะหลับจะนอนกันแล้วน่ะซ้ำคนนี่คือกินบ่ได้เจ้าเป็นเป็นว่ากันแล้วเนาะคุณผู้ฟังซ้ำคนบ่ถูกลม ก็มันเหม็นแต่บ่ฮู้ยะใดในการนี้เปิ้นก็เลยมาเรียกร้องว่า ช่วยหน่อยเตอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเจ้าบางบ้านเนาะมีเครื่องปรับอากาศยังแขวนตึดบ้านมดเปิดเครื่องปรับอากาศ แต่ว่ามันจุ้งว่ามันจะต้องเข้ามาซ้ำพ่องอ่ะมันจะต้องมีพ่องอ่ะเจ้าแต่บ้านจุ้งอ่ะมันมีก็พัดลมจะเปิดหน้าต่างพัดลมหืนๆก็เดี๋ยวก็จะไปหูบเอาควันมาแหมไอ้เนาะ ยังแขวนแวดตะลุ่มบ้านบ่เป็นหยังนะเจ้าอาจจะมีสับขี้ไก่ซ้ำพ่องกับอันนี้เมินๆเนี่ยมาเตอแต่ช่วงนี้เจ้าอย่างที่บอกอากาศมันปิดอ่ะคือลมมันก็บ่ไปตังใดมันบ่ปัดบ่ปาไปตังใดเลยเจ้ามันบ่ลอยขึ้นตังบนเนาะควันมันขึ้นลงในแนวดิ่งในลักษณะจะอีมันบ่ปาดออกไปจะเอะมันก็เลยส่งผลให้อะอย่างต่างๆหรือกลิ่นหรืออย่างต่างๆมันก็กุกุ้มอยู่เนี่ยเนาะเข้าใจเลยเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวกันแล้วกันเจ้าเป็นข่าวกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ต่อเนื่องเจ้าต่อเนื่อง ไปยังจังหวัดลำปางเจ้าอันนี้ก็โอ้น้ำก็มีแลบ่มีแลอยู่นี่แล้วเจ้าแล้วก็พืชผักต่างๆก็ขึ้นมาแหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัชพืชต่างๆเทศบาลนครลำปางเปิ้นก็เลยแห่งดำเนินการเจ้ากำจัดวัชพืชที่แม่น้ำวังเจ้าแต่วันนี้ปลัดเทศบาลนครลำปางปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะเจ้าในงานบำรุงรักษาซ่อมแซมในส่วนของการโยธาเนาะก็จัดเจ้าหน้าที่แล้วก็พร้อมเครื่องจักรดำเนินการนะเจ้า กำจัดวัชพืชผักกาดน้ำผักตบเนาะคุณผู้ฟังในแม่น้ำวังบริเวณฝ่ายน้ำวังเนาะแล้วก็เปิ้นบอกว่ากันถ้าเกิดว่าเอาละไว้จะอีและน้ำก็แห้งลงไปแต้วๆมันก็บ่อยู่นิ่มแล้วเจ้าคุณผู้ฟังมันจะลู่ของคบกันกินกันเนาะแล้วมันก็จะเน่าก็จะส่งกลิ่นแหมป้าโทสนั่นปั่นเปิ้นก็เลยบอกว่าเฮาเหาะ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 ขว้างดีกว่าบ่ ลักษณะนี้ก็บักใจกล้าว่าเฉพาะนะเจ้าผักตบตะอั้นนะเจ้ายังมีขี้ไข่คู่แหมปะเลอะปะเตอ อ่ะก็ทำความสะอาดกันไปเจ้าถ้าไปอย่างอั้นแล้วนี่จะส่งผลทำให้ สภาพของน้ำบ่ไหวและบ่เหลือและน้ำก็แห้งลงไปติ๊กๆก็แต้วนะคุณผู้ฟังเนาะเอาแล้วว่ากันที่เรื่องราวของน้ำเจ้า กรมชลประทานก็คุมเข้มแผนในการจัดสรรน้ำอย่างใกล้ชิดช่วงนี้ฮ้อนละฮ้อนเสร็จแล้วก็จะแล้งแล้วเจ้าเพื่อฝนจะตกแหมกำเปาะจงว่ากลางปีแล้วก็ตกมาแห่น้อยแล้วก็เว้นช่วงไอ้น้ำ <laughs> น้ำนี่มันก็บอกว่าจะเยี่ยงใดละเป็นยังมีสตางค์ใจก้าน้ำประปาแต่คุณผู้ฟังฮู้ก็เจ้าว่าเราจะต้องไปเอาน้ำดิบลุกที่ไหนมาปะล้ำปะเหลือเพราะขอให้ใจน้ำอย่างประหยัดตัวกันแล้วกันเนอะแต่เปิ้นก่อนเน้นย้ำว่าจะบริหารจัดการการอุปโภคบริโภคจะต้องบักขาดแคลนแต่ไหลกำนึ่งปะโทนั่งเฝ้าวันค่ำ <laughs> จุงจะซักผ้าตื้อนึงนี่อุ่นน้ำเพื่อมันจะไหลจะมันไหลจ้าขนาดเลยนี่ขนาดยังบ่ไปตังใดเตื้อนะเจ้ายังบ่เข้าแล้งแต่เตื้อนะทางด้าน รองอธิบดีกรมชลประทานเปิ้นก็บอกว่าหน้าแล้งยังคงเหลือระยะเวลาแห่งประมาณสักเดือนปลายก่อนที่จะย่างเข้าหน้าฝนนะจะในช่วงเดือนพฤษภาคมเปิ้นก็เลยกำชับนะเจ้าคือโครงการชลประทานบริหารจัดการน้ำเพื่อสอดคล้องกันกับนะเจ้าปริมาณต้นทุนของน้ำแล้วก็การใช้น้ำของพ่อแม่พี่น้องกันตัวเนาะว่าการอุปโภคบริโภคจะต้องปอแล้วก็บูรณาการร่วมกันกับจังหวัดแล้วก็ส่วนท้องถิ่นต่างๆทั้งนี้สำหรับผู้ที่วางแผนในการเกษตรต่างๆและอยู่นอกเขตชลประทานอาจจะต้องวางแผนว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างใดกันดีเนาะเพราะฉะนั้นเราฝากกับไว้ส่วนหมู่เฮาเขาที่ใจอยู่ที่บ้านนะเจ้าก็ขอให้ใจน้ำอย่างประหยัดกันแล้วกันนะเจ้าคุณผู้ฟังไอ้อย่างที่มันแบบเหลือน้ำซักผ้าจุ้งยะใดจุ้งน้ำซักผ้าที่เหลืออ้าวทอก <laughs> เอาไปหดอันต้นผักละพ่องนะเจ้าเอาไปหดต้นไอ้อย่างสำคัญตำหมูหัน แต่ว่า จะพยายามปลูกไอ้อย่างเจ้าคุณผู้ฟังแม่ก็ว่า ถ้าปลูกอย่างแล้วบอกปลูกอย่างมันก็บ่ขึ้นเนี่ย <laughs> ก็ขอให้บริหารจัดการน้ำให้ดีเจ้าน้ำที่เหลือก็เอาหดอย่างน้อยก็หดดินก็ได้ให้มันจุ่มๆนะคุณผู้ฟังเนาะฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าแต่ที่แน่ๆเน้นๆให้ประหยัด10 นาทีส่งตายไปที่ไหนกันต่อดีก่อนที่จะไปยัง ข่าวสารบริการจะอุบัติเหตุสักน้อยก่อนเพราะว่าอยากให้คุณผู้ฟังได้ใจรถใจถนนให้ปลอดภัยเน้อเจ้า หนุ่มคนนี้เป็นนักแข่งรถเครื่องวิบากเจ้าแต่ว่าขับปุ้งจนตายรถเก๋งแหงไปน้อย ตัวก็เลยลอยม่องล่องม่องล่องฟาดบบใส่กับรถเก๋งเอ้ยเจ้าค่ะอ่ะอันนี้ก็เกือบตี 1นะเจ้าเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้บ่ได้พนักงานสอบสวนสภ.ปะซางจังหวัดลำพูนได้รับแจ้งว่ามีรถเครื่องจนตายรถเก๋งบริเวณใกล้แยกตังเข้าโรงแรมบ้านดอนตองถนนปะซางสันปะตองตำบลแม่แรงอำเภอปะซางมีผู้เสียชีวิตเจ้าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเปิ้นก็ไป ช่วยพอกอยฮื้อเนาะคุณผู้ฟังก็คือสภาพนะเจ้ากระโปรงต่างใต้มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนักแข่งวิบากแล้วก็รถนะเจ้าเครื่องก็ยุบก้นรถเก๋งก็ยุบแล้วก็ตัวคนไปปะอยู่ที่รถแหมกำหนึ่งเฮ้ยใจบดีเจ้าอ้าว ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเจ้าบอกว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นกันพ่องเนาะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะสามารถทำได้ก็คือก้อยๆขับนะเจ้าก้อยๆขับ ถ้าเกิดว่าเฮาจ้าเฮาจะเบรกได้ตันจังได้มั่นเนอะคุณผู้ฟังด้วยความห่วงใยเจ้า และด้วยความห่วงใยจากโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้า สามสิ่งอย่างของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเจ้ากับ อุบัติเหตุนั่นก็คือสมรรถนะของรถ แล้วก็อันที่สองก็คือสภาพถนน อันที่สามก็คือตัวคนขับรถเจ้าเมื่อใดก็จ้างที่มันบกพร่องไปอันใดอันหนึ่งอุบัติเหตุจะเกิดกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเอากวดเช็คสภาพรถให้อยู่นิ่มๆดีๆกันก่อนนะเจ้าไปถามไถ่ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่โตโยต้าช่วงนี้เอารถไปเช็คนะเจ้าก็ได้รับส่วนลดนักหนาป่าป้านกันเลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ายังมีบริการพิเศษอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ช่วงนี้ก็ยังคงมีอยู่ ส่วนของการกรองแอร์ล้างแอร์หรืออะไรอย่างต่างๆสำคัญเลยนะเจ้าอากาศภายในรถเนาะถ้าเกิดว่าในรถมีผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าเกิดว่าในรถมีละเด็กละอ่อน อากาศภายในรถสำคัญนะเจ้าเพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนไปอะไรอย่างต่างๆ แล้วก็ไปที่ศูนย์บริการโตโยต้าเชียงใหม่สบายใจนักกว่าเจ้าส่วนใครที่จะซื้อรถใหม่กันอยู่แล้วไปทดลองขับกันได้ช่วงนี้หลากหลายรุ่นกันเลยจะบอกว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือว่ารถในรูปแบบ SUV โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ 053-202-009 ขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าส่วนของโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้ายังเปิดให้บริการตึงมื้อตึงวันปาลูกหลานตันเต้าไปพอหนังกันเนาะใกล้จะปิดเทอมกันแล้วเจ้า เพราะฉะนั้นก็ ไปในที่ที่ปลอดภัยสบายใจหายห่วง และก็พอกอยกับมาตรการป้องกันโควิด -19 แบบแต่ว่าขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นักๆเลยเจ้าสนับสนุนช่วงเวลาข่าวสารบริการในช่วงนี้ 7:53 น.เจ้ากัมปูบอกว่า ปีไปละเด้ออีกะอ๋อบัตันมึงบัตันมังส่งสติกเกอร์มาบดายทักทายคุณพิญญดาเนี่ยเจ้าแวะมาตักเอิญเนอติดตามฟังตึงวันเจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้ากัมปูบอกว่าปีกมะนาวแฮเมาะปี แต่ว่า PM นักหนาป่าป้านอะไร อันเริ่มจะใช้ภาษากำเมืองได้ละนะเจ้าแม่นละ ระมัดระวังกันตัวเจ้าช่วงนี้ใส่หน้ากากอนามัยสัก3จันเนอปูเนอ <laughs> บ้านก็ใส่ N95 ก็ได้นะเจ้าทักทายแม่ขวัญเกียร์ไนกันด้วยนี่ยินดีนักๆเลยเจ้าตักเอิญกันมาแล้วเรียบร้อยเนาะ ทักทายคุณอมรฟังมาจากจังหวัดนครปฐมนะเจ้า ไอ้สมบัติบอกว่ากดไลค์น้องจุ้งจ่าเอาไปเลยล้านไลค์อีวะอย่างมาน่าฮักแต่ว่า <laughs> ทักทายน้องเดบราเจ้าบาปากันเมินเนอยินดีจัดนักเจ้าวันนี้มาตักเอิญไปจุงสวัสดีเจ้าไปจุงจ้าหมอควันนักขนาดเลยนะเจ้าใส่ใจรักษาสุขภาพสวมใส่หน้ากากอนามัยเนอปลอดภัยนักกว่าขอบคุณเจ้าที่ส่งกำลังใจให้กันเนาะข่าวสารบริการที่เอิ้นมาจาก 89.0 ดอยหลวงเจียงดาวนะเจ้า บอกกล่าวเอาไว้ว่าจะมี มาแล้วเนอในที่วันเจ้าวันพุกปากกันวันนี้เล่าข่าวมีตั้งใดครับเล่าข่าวมีเนี่ยเจ้าอยู่กันนิ่มๆ <laughs> 91.0 มวลชนคนแม่ริมมาแล้วนะเจ้า ข่าวสารบริการจาก 89.0 ดอยหลวงเจียงดาว ฮับสมัครนะเจ้าละเด็กละอ่อนเข้าเฮียนในระดับชั้นป.1 นะเจ้าประจำปี 2564 เนาะของนักเรียนเจ้าไทยภูเขานพค32เจ้าเพื่อให้การดำเนินการสอบคัดเลือกละเด็กละอ่อนให้เป็นไปตามกฎระเบียบต่างๆนะเจ้ากำหนดเนาะตั้งแต่ วันนี้จนถึง 19 มีนาคมเจ้าวันนี้จนถึง 19 มีนาคมเปิดฮับสมัครกันเนอร์ตั้งแต่ 8 โมงมะงายจนถึง 4 โมงเกิงแลงสถานที่ฮับสมัครก็คือโรงเรียนชาวไทยภูเขานพค32แต่งเนื้อแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนเนอร์ลูกหลานคณะกรรมการ ฮับสมัครนะเจ้าแล้วก็มีคณะอนุกรรมการในการฮับสมัครกันตัวเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าสามารถไปกันได้เลยนะเจ้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หายแสบไปตั้งใดแล้ววันที่19มีนาคมนะเจ้าเหลือเวลาแหมหลายวันกันอยู่ไปก่อนฮับทราบฮับหูข้อมูลได้ก่อนนะเจ้าคุณผู้ฟังซึ่งคุณสมบัติก็คืออยู่ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นป่าลูกหลานตันเต้าไปเฮียนเจ้าจะได้ เปิ้นว่าอย่างจะ มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการห้ามเฮียนหนังสือต่างๆเนาะถามไทยข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะเจ้าเปิ้นจะประกาศผลในวันศุกร์ที่27มีนาคมเนอะประกาศผลวันศุกร์ที่27มีนาคม แล้วก็ไปกันที่นี่เลยนะเจ้า โรงเรียนชาวไทยภูเขานพค32ขอบคุณเจ้าส่วนก่อนหน้านี้เนาะ 89.0 ในหลวงแจ้งดาวแจ้งเอิ้นมาว่า ขาดแคลนนะเจ้าอุปกรณ์ในการดับฟืนดับไฟต่างๆบอกว่าจะเป็นเลื่อยนะเจ้ายูสลาดคุณผู้ฟังเจ้าคราดน้ำดื่มอาหารแห้งเครื่องเวชภัณฑ์หน้ากากอนามัยเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆแล้วก็เกิบอกตั้งแต่เบอร์9จนถึงเบอร์10เกิงเนอะถามไทยป้อหลวงบ้านแม่หลวงบ้านกันได้เลยเจ้าสุมาเตอร์0931308526เจ้าแม่หลวงสิริวรรณเนอร์ ขออนุญาตฮื้อเอาครัวมาต่ออ่านเฮาบ่เอาสตางค์เจ้าเฮาจะฮื้อ เจ้าหน้าที่จิตอาสาได้เข้าไปดับไฟกันเนาะเอาละขอบคุณเจ้าขอบคุณ FM 91.0 มวลชนคนแม่ริม <laughs> มีการแซวกันในนี่ตัวม่วนงาน4 นาทีส่งท้าย ปีจุงจานละอ่อนห้องน้องแว่นบาสบายเป็นวัณโรคปอดอีวะโรงเรียนเว่นเวอเว่นเวออ้าวเอาละเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรับทราบข้อมูลแล้วบอ อันดับแรกบอกให้น้องสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อนแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเจ้าเดี๋ยวการบริหารจัดการต่างๆเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขเปิ้นก็จะจัดการแม่ขวัญใจเย็นๆใจห่มๆเจ้ารับรองมีการจัดการได้อย่างแน่นอนโควิดเรายังจัดการได้มาแล้วเนาะ สบายใจได้เลยเจ้าบอกน้องแว่นใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างต่างสังคมเอาไว้ก่อนเลยเนอะเจ้า จะต้องมาหาหมออย่างเร่งด่วนกันเลยดีละเจ้าถ้าเกิดว่าร่างกายลูกสมบูรณ์แข็งแรงดี การป้องกันหรืออย่างต่างๆจะปลอดภัยนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่าอย่างภูมิคุ้มกันของตัวเก่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนกันแล้วกันนะเจ้าก่อนที่จะร่ำลากันไปเจ้าฝากประกาศกองบิน41เจ้าแจ้งข่าวหลีกเลี่ยงเส้นทางเข้าออกกองบิน41เนอร์วันที่15มีนาคมแล้วก็วันที่17มีนาคม15เป็นวันจันทร์กับวันพุธหน้านะเจ้าคุณผู้ฟังตั้งแต่ 6 โมงแลงจนถึงเที่ยงคืน เนื่องจากว่ากองบิน41จะมีการทดสอบความพร้อมรบ แล้วก็ทดสอบแผนป้องกันตั้งหน่วยทอประจำปีเปิ้นก็เลยให้ผู้ใจรถใจถนนทุกท่านนะเจ้าหลีกเลี่ยงเส้นทางเข้าออกกองบิน41วันจันทร์ที่15วันพุธที่17ตั้งแต่ 6 โมงแลงพดเที่ยงคืน ก็บ่มีภัยไปก่อน ต่ำหันตอนช่วงเวลาดังกล่าวนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออภัยในความบ่สะดวกในเตื้อนี้ตัวยเนาะเจ้าเนาะฝากกันเอาไว้ตัวยเจ้าขอบคุณเจ้ามีข่าวแว่วๆมาว่ากองสลากเกียมจะแอปพลิเคชันเป่าตังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหวังว่าจะแก้หวยเกินราคาอันนี้คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะเจ้าส่วนกรมอนามัยก็มีการเปิดตัวแพลตฟอร์ม Pink Book นะเจ้าเพื่อรวบรวมแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการพอกอยสุขภาพแม่และก็ละอ่อน สำหรับใครที่เป็นแม่ลูกน้อยนะเจ้าหรือว่ากำลังจะเป็นแม่ลูกน้อยติดตามข่าวนี้ได้เลยอันนี้จุ้งเอาหัวข้อข่าวมาเอิ้นเอิ้นฮือก่อนแล้วจุ้งไปไหนเดี๋ยวเนี่ยเวลาเสี่ยงแล้วเจ้า <laughs> เดี๋ยววันพุธรายงานตัวแหมไมเนอร์ขอบคุณที่ตักเอิ้นกันเข้ามาในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ฝากข่าวกันมาแบบสนั่นปั่นปื้นกันเลยนะเจ้าขอบคุณนักๆเลยเนาะเดี๋ยววันพุธรายงานตัวตีหน้าปัดวิทยุเหมือนเดิมอย่างเก่าขอบคุณแหล่งข่าวเจ้าบอกว่าจะเป็น เชียงใหม่นิวส์ออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะเจ้าแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยเจ้าวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจาปวิชยาปารายการร่ำลาไปก่อนเนอสวัสดีเจ้า
สเตียรอยสเตียรอยสเตียรอยมาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยพ่อง